สวัสดีครับผม ผมช่างเต่าบางปะกงครับ นี่ครับนาวาร่า D สี่สิบ ตัว O-ring ตัวนี้เป็นแท้นะครับ ดูน้ำมันไม่มีบวมนะครับ ไม่มีบวมดูเนื้อมันใสๆนะครับ นะครับปลายก็เป็น เก้าสี่เจ็ด นะครับ เป็นของ D ห้านะครับต่อนะครับแท้ล้างต้มล้างอุลตร้านะครับ ผ่านการอบโอโซนด้วยธรรมชาติอย่างเรียบร้อยร้อนจี ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ดูต้นใสๆนะครับ ดูได้ดูจากต้นได้ครับ เนื้อเหล็กจะแบบสะอาดมาก ข้างนอกสะอาดขนาดนี้ ข้างในไม่ต้องถามเลยครับสะอาดแค่ไหนนะครับ แล้วพวก O-ring ติด นะครับ เดี๋ยวตรวจเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันมีเสียหายหรือเปล่า ถ้ามีเสียหายก็เปลี่ยน นะครับ นะครับอันนี้สี่ต้นครับไปต้มต้ามา ส่วนนี้ก็ขัดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ส่วนที่ไม่ได้ ไม่ได้ทำการต้มนะครับ แล้วมันมีต้นหนึ่งต้นที่มันฝ่อนะครับ ก็ ยังพอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยน O-ring ใหม่ก็เปลี่ยนปลอกใหม่ เปลี่ยนชุดซ่อมใหม่ก็โอเคน่าจะได้อยู่ กองชุดนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ใช้ ล้างมีเทคนิคในการล้างให้สะอาดนะครับ เช็คว่ามันไม่แตกไม่ตัน ไม่ทะลุก็โอเคอยู่นะครับล้างให้สะอาดได้โอเคผมช่างเต่าบางปะกงครับผม นาวาร่า D สี่ศูนย์